เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าบลูกันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะ คิดดูอะหายไปนานขนาดนี้เกมก็ยังไม่อัปเดตสักทีนะ แล้วรู้อะไรไหมล่าสุดเลื่อนอีกแล้วนะสำหรับอัปเดต Dragon Ball Super นะหรือว่าอัปเดตต่อไปนั่นเองนะ เลื่อน แบบไม่มีกำหนดเลยนะสำหรับอัปเดตใหม่เนาะก็ไม่แปลกนะที่จะไปเล่นอนิเมะ Last Stand นะเออไอแบบนั้นนี่สุดตีนจริงๆนะสำหรับอนิเมะ Last Stand เนาะเออนอกเรื่องอีกละเดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าบลูกันนะสำหรับ stat ของเจ้าบลูก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีค่า category leader เป็น monster นะ ก็จะบวก damage หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์วางสุดๆเนี่ยได้ที่ หนึ่ง ตัว แล้วก็ Hidden Power เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรกับพี่แกเนาะเป็นตัวละครธาตุสีม่วงนะ หรือว่า Purple นั่นเองเนาะแล้วก็เป็นตัวละครระดับ Secret มี passive เป็น Absorption นั่นเองนะ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งทุก สาม วิ แล้วก็ทุกๆอ่าทุกๆ tick ที่เอฟเฟกต์นี้ทำงาน ตัวละครจะบวก damage เหรอ บวก damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ แล้วก็ทำการ reset เอส ที เอ หนึ่ง ครั้ง สามารถ stack ได้ ก็คือ หนึ่ง tick ต่อ หนึ่ง ครั้ง งี้เหรอ แบบรีอาหารอ่ะ เออ ก็คือ ไอ เอส ที เอ ก็คืออาหารเนาะ เออ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันคือตีแล้วจะบวก damage แล้วก็ reset อาหารเหรอ อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เป็น class DoT เนาะ แล้วก็เป็นตัวยืนพื้น มี skill เป็น Chocolate Beam นะ จะทำการ sacrifice unit ที่อยู่ในระยะ แล้วก็บวก damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ต้นของตัวละครที่ทำการ sacrifice นะ แล้วก็ทำการเพิ่มอาหาร ห้า อันเนาะต่อ unit ที่ sacrifice มาเว sacrifice อีกแล้วนะ เหมือนเซลล์เลยนะ เออ แล้วก็ไม่มี cosmetic นะ ซึ่งการที่เราจะได้เจ้าบลูเนี่ยบลูเป็นตัวละครที่ drop ในอีเวนต์เนาะ ก็จะเป็นนี่กดที่ Event Stage นะ แล้วก็พี่แกจะอยู่ใน Random Unit นะ เออ ก็เป็นตัวละคร ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นะ อยู่กับพี่คนนี้นะจำชื่อไม่ได้นะ เออ เรา เอ เอฟ เค ประมาณ สอง ชั่วโมงนะ ถือว่าไม่ค่อย rate drop ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ เอ เอฟ เค สอง ชั่วโมงแล้วออกเนี่ย เออ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าเนาะว่าเจ้าบูเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก่อนที่จะทำการ อีโวขึ้นไปอีกขั้นเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าบลูร่างแรกเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคนะสำหรับโมเดลของพี่แกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถือได้ว่ามีความ ทรี ดี อยู่นะสำหรับเจ้าบลูร่างนี้นะ เออดูดิเห็นปะ เรื่องของเสื้อผ้าเอยเรื่องของน่าจะเป็นเรื่องของส่วนท้องเนาะ แล้วก็เรื่องของอ่าแต่ว่ากางเกงเนี่ยกางเกงไม่มีความ ทรี ดี อะไรเลยนะ เออเรื่องของหน้าตา ท่ายืนผ้าคลุม ก็คือโดยเอ้ยผ้าคลุมขยับได้ด้วยนะ เออ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีนะสำหรับเรื่องของโมเดลของเจ้าบลูนะ แต่รู้สึกเหมือนพี่เกจะสูงไปหน่อยไหมเออ รู้สึกเหมือนใน All Star Blue จะตัวเล็กกว่านี้นะ เออ ก็เดี๋ยวเราไปดูการโจมตีดีกว่าเนาะ โอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะ ก็เดี๋ยววางเลย damage ต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อยสี่สิบ เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ หก วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ Circle ตีพื้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Absorption นั่นเองนะ เออ อ่ะ จากที่เห็นนะเหมือนจะบวก damage ด้วยนะ ก็คือน่าจะเป็นการบวก damage แล้วก็รีอ่ารีอาหารนั่นเองเนาะ วางขั้นแรกเนี่ยมี skill กดเป็น Chocolate Beam เลยนะ ก็ Sacrifice อย่างที่พูดไปตอนต้นนั่นเองนะ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ อ่ะเป็นการปล่อยเหมือนจะเป็นการปล่อยลำแสงใส่มอนเนาะ อืม อ่ะทำ damage จะประมาณสองฮิตมั้ง คือเราไม่เคยดูดราก้อนบอลนะ เออ อืม อ่ะ ไม่หนึ่งก็สองฮิตแหละ เออ จากที่เห็นน่ะ เนี่ยรู้สึกว่าบลูตัวมันสูงไปหน่อยปะ มันน่าจะแบบตัวเล็กกว่านี้นะ เออ ไหนดูอีกทีดิ กี่ฮิต อืม อ่ะ ประมาณสองฮิตเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน สองพันสี่ สามพันเจ็ด ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Rose Destroyer นะ ก็ตีแบบ เอ โอ อี ก็จะบวก damage เป็น หกพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะ บวกระยะไปอีกสิบ ลบ เอส พี เอ ไปอีกสอง ก็ตีไปสี่วิ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยอัพตีแบบ Full เอ โอ อี นะ แล้วก็ตี Air เนาะ ตี Full เอ โอ อี นะ แต่ว่าวิอยู่ที่สี่วิ โอ้ ถือว่าเร็วนะ เออ เดี๋ยวดิ อ่ะ ก็เป็นการระเบิดนะ ขั้นนี้ไม่มีซาวเนาะ ก็คือขั้นเมื่อกี้มีซาวนะ แต่ขั้นนี้ไม่มีละ ปึ๊บ ตูม ประมาณนั้น เป็นการระเบิดพลังเนาะ ทำ damage หลายฮิตอยู่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย หนึ่ง สอง สาม ไม่สามก็สี่ฮิตนะ สำหรับเจ้าตัวบลูนะ เออ เออ นั่นแหละ มัน มันตีฮิตอ่ะ เออ แอนิเมชันถือว่า smooth ดีนะ เออ สมแล้วล่ะที่เป็น secret นะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย หกพันเจ็ด แปดพันห้า ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Evil Lace Beat นะ ก็ตีเป็นแบบโคน ก็จะบวก damage เป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้า นะ บวกระยะไปอีก สามสิบ บวก เอส พี ไปอีกหนึ่ง ก็ตีเป็น ห้า วิ ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ตีแบบโคนนะ เออ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ หายใจนะ อ่ะ อ่ะ เหมือนจะเป็นการสูบลมเข้าไปเนาะ แล้วก็พ่นออกมานะ เออ เฮ้ย เอฟเฟกต์สวยนะ ทำได้ไม่กี่ฮิต หนึ่ง สอง เอา multi hit อ่ะ เออ ที่แน่ multi hit นะ แอนิเมชันก็ใช้ได้นะ เออ ถึงแม้ว่าหน้าตาพี่แกอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบเป็นเหมือนสูบลมเข้าไปเท่าไหร่นะ เออ อืม ไหนดูสิ กี่ฮิต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ สี่ถึงห้า ฮิตนะสำหรับเจ้าบลูเนาะ เออ ไอ้ particle ก็สวยดีนะ เออ นับต่อแล้วกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นสามพัน โอเคนะ อัพตันเนี่ยก็ damage จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยหกสิบ เนาะ ระยะในที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ ห้า วิ อัพตันเนี่ยตีเป็นแบบ cone แล้วก็ตีแอร์ได้นะ มี passive เป็น Absorption นั่นเองเนาะ โอเคนะ พอเรา buff น้องไอแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบ เนาะ ระยะกับ เอส พี เอ ก็ ห้า วิเท่าเดิมนะ ไหนๆก็ไหนๆนะ เดี๋ยวลองกด skill พี่กันหน่อยดิ Chocolate Beam นะ เดี๋ยวนี้มีแอนิเมชันไหม รอเป่ากัน ปูด อ๋อ แสดงว่าไอไม่มีผลนะ แล้วก็คือ skill กดได้ครั้งเดียวด้วยนะ เออ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปอีโวดีกว่า แกก็รู้เหตุผลนี่ แกก็รู้เหตุผลที่ฉันออกมานี่ ฉันน่ะ คือปีศาจที่อยู่ในตัวแก ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าบูเนี่ยหลังจากที่เราทำการอีโวขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะ อ่าโอเคนะสำหรับโมเดลร่างนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เหมือนพี่แกเนี่ยจะผอมลงปะเออ ดูจากส่วนแบบหน้าท้อง เพราะว่าหน้าท้องพี่แกหายไปนะ เออ แล้วก็ดูจากโมเดลพี่แกเนี่ยเหมือนพี่แกจะกลายเป็นร่างจอมมารปะเพราะว่าชื่อแกก็เป็น Evil Pink นะ เออดิ แต่ร่างนี้ไม่คุ้นตาเลยนะ เออหรือเพราะว่าเราไม่เคยดูดราก้อนบอลด้วยก็ไม่รู้นะ แต่ร่างนี้เอาจริงๆว่ากูรู้สึกว่ามันเท่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเขียนว่าอะไรอะ culture culture geek อะไรอะ culture Greek code คืออะไร มันแปลว่าอะไร culture Greek code เนี่ยมันคือยังไง เออช่างมันเถอะก็คือแบบ โดยรวมโมเดลก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะ เออเท่ดีเห็นป่ะผ้าคลุมก็ยังปลิวไสวเหมือนเดิมนะ ที่สำคัญดูตรงหัว ตรงหัวที่เหมือนหนวดปลาหมึกเนี่ยเห็นป่ะ นี่ปลิวด้วยนะไม่แข็งนะ เออ ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับโมเดลของพี่แกนะ โอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบ นะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยก็อยู่ที่ หก วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีไปแบบ circle เนาะ แล้วก็ติดพื้นเดี๋ยวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น absorption เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็หลังจากทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อเลยแหละ ไม่ใช่วงเล็บเนาะ เป็น Evil Pink นั่นเองนะ แล้วก็วางสูงสุดได้ที่ หนึ่ง ตัวเหมือนเดิมนะ มีค่า category leader เป็น Dark Dead Incarnate เนาะ ก็จะบวก damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็จะมี skill เป็น Chocolate Beam เหมือนเดิมนะ skill น่าจะเหมือนเดิมแหละ เออ คร่าวๆเนาะ เออ ไหนดูการโจมตีสิ โอ้ย การโจมตีเหมือนเดิมเลย กาเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย การโจมตีเหมือนเดิมเลยเนี่ย อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนแค่โมเดลอะอ่าไหนลองอัพต่อสิ Rose Destroy Rose Destroy อ่าระเบิดเหมือนเดิม Evilness Breed Cone อ่าเป่าเหมือนเดิมแต่เอฟเฟกต์เปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนเอฟเฟกต์เปลี่ยนสีไหนดูหน่อย ขั้นแรก อ่ะสีออกม่วงๆ ขั้นนี้ อ่าออกแดงๆม่วงๆ ขั้นนี้ก็ออกแดงๆม่วงๆก็คือเอาง่ายๆนะการโจมตีเหมือนเดิม หมดเลยเปลี่ยนแค่เอฟเฟกต์โทนสีเฉยนะ อ่าประมาณนั้นนะทำไมค่าสุดท้ายห้าหมื่นล่ะ เออไม่รู้เหมือนกันนะ โดย damage อัพตันของเจ้า Evil Pink ร่างนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ นะระยะในที่หนึ่งร้อยสามสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ห้าวิ อัพตันเนี่ยตีไปแบบโคนแล้วก็ตีแอร์ได้นะแล้วก็มี passive เป็น Absorption นั่นเองนะโอเคนะพอเรา buff น้องไอแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนสามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ เนาะส่วนระยะในที่หนึ่งร้อยสามสิบ เอส พี เอ ก็ห้าวิเท่าเดิมนะประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Evil Pink นะเออก็เหมือนย้อมสีอ่ะเออย้อมแมวขายเลยนะสำหรับร่างนี้เนี่ยก็โอเคนะจบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูเจ้าบูนะเออก็อย่างที่บอกไปเนาะ บอกตอนไหนดีกว่านะเออก็คือเราจะบอกไว้ก่อนนะว่าเราอาจจะไม่ทำครบทุกตัวละครของอัปเดตนี้นะ อ่าคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นคลิปรวมตัวละครจากไอไอพวก Android นะเออเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าก็คือรวมกันเป็นหนึ่งคลิปเลยนะแล้วก็ไอพวกตัวที่เหลือเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเนาะอาจจะมีโกคูนะแล้วก็ไอตัวที่เป็นตัวหออีกหนึ่งตัวนะแต่ที่เหลือพวกนี้อาจจะไม่ได้ทำแล้วก็ไปรออัปเดตซูเปอร์เลยนะเออก็มานี้ละกันนะไปแล้ว